สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Ramkhonkaen Channel กันนะคะ จะสอบแล้วต้องเตรียมตัวอย่างไร ตามพี่จูมาทางนี้เลยจ้า เริ่มสอบกี่โมง ภาคเช้าคาบ A สอบเวลา 9 นาฬิกา ภาคบ่ายคาบ B สอบเวลา 13 นาฬิกา ห้ามเข้าสอบสายเกิน 5 นาที เอกสารที่ต้องเตรียมเข้าห้องสอบ 1. บัตรประจำตัวนักศึกษา 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. ใบเสร็จลงทะเบียน 4. ตารางสอบไล่รายบุคคล 5. เครื่องเขียนดินสอ 2B ปากกา ยางลบ หมึกลบคำผิด สิ่งที่ห้ามนำเข้าห้องสอบ 1. เอกสารโน้ตย่อตำราเรียน 2. เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด 3. สมาร์ทวอช ขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบ ฝากติดตาม Ramkhonkaen กันด้วยนะคะ